นี่รัฐธรรมนูญจงใจมาเพื่อไม่ให้มีพรรคการเมืองใหญ่ เพราะเขาเตรียมเอาไว้ว่าเขาต้องการเอาคนนอกมาเป็นนายก แล้วคนนอกจะเอาเสียงมาจากไหน ก็เอาสองร้อยห้าสิบมาก่อน เอามาจากไหน เอามาจากในกระเป๋า คือตั้งเองได้สองร้อยห้าสิบเสียงเลย คงจำได้สมัยก่อนพี่น้องเลือกตั้งเขามีบัตรสองใบ ใบหนึ่งนี่ เวลาไปลงเขาก็ชอบใครก็ลงคนนั้น บัตรใบหนึ่ง ในใจคิดอยากจะให้พรรคนั้นเป็นรัฐบาล อยากจะให้หัวหน้าพรรคคนนั้น หรือผู้นำของพรรคนั้นเป็นนายก ก็เลยกาไปอีกใบหนึ่ง ก็เป็นสองใบ เลือกพรรคกับเลือกคน เวลาพรรคไหนได้เสียงสักครึ่งหนึ่งจากสสเขต สมมุติว่ามีสามร้อยห้าสิบเหมือนกัน ได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบกันแล้วกัน ถ้าเป็นแบบนั้นจะได้สสปาร์ตี้ลิสต์อีกประมาณแปดสิบคน รวมแล้วจะกลายเป็นสองร้อยหกสิบ เป็นพรรคอันดับหนึ่งเกินครึ่งได้ตั้งรัฐบาลแน่นอน ก็เลยเขียนรัฐธรรมนูญออกมาบอกว่า ถ้าคราวนี้พรรคไหนได้เสียงหนึ่งร้อยแปดสิบเสียงจากสามร้อยห้าสิบ เขาจะมีวิธีนับคะแนนที่พี่น้องจนบัดนี้ไปลงประชามติกันมาแล้วยังไม่รู้เลยเขาคิดกันยังไง แต่ผมอธิบายให้ว่าถ้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบเสียงจากสสเขต จะได้ปาร์ตี้ลิสต์บัญชีรายชื่อประมาณศูนย์ครับ หมายความว่าได้หนึ่งร้อยแปดสิบแสดงว่าคนนิยมเหลือเกิน ปรากฏว่าไอ้ระบบนี้มันบอกว่าปาร์ตี้ลิสต์จะได้ศูนย์และกลายเป็นเสียงข้างน้อยได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบจากห้าร้อยเมื่อเป็นอย่างนี้นักการเมืองเขาก็คิดกันว่า เราก็มาหาพรรคที่ไม่ต้องถึงขนาดได้อันดับหนึ่งหรอก แต่ได้เสียงมากพอสมควร ที่เมื่อไปรวมกันแล้วกับพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันแล้ว จะเอาชนะฝ่ายเผด็จการได้ เพราะฉะนั้นใครถามว่าพรรคไทยรักษาชาติคืออะไร คือที่รวมคนตั้งแต่ยุคสมัยไทยรักไทยเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน รวมกันเพื่อให้ฝ่ายประชาธิปไตย ชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ และฝ่ายประชาธิปไตยจะไปจัดตั้งรัฐบาลมาแก้ไขปัญหาให้พี่น้องทั่วประเทศ และโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์